หลังจากที่ตั้งตะขอได้แล้ว ก็มาตั้ง ไม้จิ้มฟันหรือหลายๆท่าน อาจจะเรียกว่าก้านไม้ขีด นะครับแต่ของผมทีนี้ผมจะเรียกก้านไม้ขีดนะครับ เพื่อให้เข้าใจ กับการทำงานที่ผมถนัด ก้านไม้ขีด ก็จะตั้งง่ายๆนะครับ หมุน ล้อสายพานจักรเข้าหาตัว นะครับให้เข็มลงให้สุดไขน็อตตัวนี้นะครับมันเป็นน็อตจับก้านไม้ขีดดึงเข้าออกได้ ในจังหวะ ที่ เข็มลงสุด ดันนะครับดันปลายก้านไม้ขีดนี้ให้ห่างเข็ม 0.5 มิล ทุกเล่มเลยนะครับอันนี้ผมจะทำเพียงแค่2เล่มเพื่อให้ดูว่า ลักษณะ การ อยู่ของเขาเป็นยังไงห่างเข็มนะครับห่างเข็มเมื่อเสาเข็มลงสุด มือกดดูก็ได้ให้ห่างเข็ม 0.5 มิล นะครับแล้วก็ล็อกให้แน่นเลย เล่มนี้ก็เช่นกันนะครับดันเข้าไปให้ ห่างเข็ม 0.5 มิลเช่นกันนะครับแล้วก็ล็อก ก้านไม้ขีด จะต้องตั้งเป็นแนว เหลี่ยมๆเนี่ยให้เรียบนะครับไม่ควรให้เอียงซ้ายหรือเอียงขวา ด้านใดด้านหนึ่งให้ตรงเลยนะครับ แล้วก็อยู่ ในแนว ราบ แล้วก็ห่างเข็ม 0.5 มิล และต้องอยู่กลางเข็มด้วยนะครับ เมื่อเสาเข็มลงสุด จุดนี้นะครับต้องอยู่ตรงกลางเข็ม เมื่อเสาเข็มลงสุดนะครับถ้าไม่อยู่กลางนะครับเราสามารถที่จะขยับ ซ้ายขวา ได้นะครับโดยการไขน็อต2ตัวนี้นะครับ น็อต2ตัวนี้จะสามารถไขก้าน โยกของก้านไม้ขีดนี้นะครับสามารถ ขยับซ้ายขวาได้แล้วก็ขึ้นลงได้นะครับ ขยับให้อยู่ตรงกลางก่อน แล้วก็ล็อกนะครับ อย่าเพิ่งล็อกแน่นนะครับเพราะว่าเราจะต้องตั้งกับการห่างตะขอด้วยเช่นกัน จะต้องตั้ง ให้ห่าง ใต้ท้องของก้านไม้ขีดนี้นะครับจะต้องห่างตะขอ ก็คือห่างได้ตั้งแต่ 0.2 มิลถึง 0.5 มิลนะครับจะไม่ห่างเกินนี้ 0.5 มิลก็ได้ 0.3 มิลก็ได้ 0.2 มิลก็ได้แต่ให้ห่างนะครับแต่ไม่ควรเบียด นะครับทั้งหมดเลยทั้ง2ตัวเลยนะครับ วิธีขยับ ก็ น็อต2ตัว เดิมนี่แหละครับ มันก็สามารถที่จะขยับขึ้นลงได้ กับซ้ายขวาได้ นะครับทำให้สัมพันธ์กันนะครับ หมุนล้อสายพานจากเข้าหาตัว นะครับ กด ก้านไม้ขีดลง กดลงไปนะครับ เราไขน็อตตัวนี้ให้หนืดก่อน แล้วก็ กด ก้านไม้ขีดลงไปให้ โดนหลังตะขอ นะครับมันจะค้ำกันอยู่แล้วเรากดลงไปนะครับแล้วก็ดันขึ้นมา สักเล็กน้อยนะครับ ให้ห่างสัก 0.2 มิลถึง 0.5 มิลนะครับแล้วก็ล็อกเพื่อป้องกันไม่ให้ ชนกับตะขอนะครับ ก็สังเกตตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือหมุนจักเข้าหาตัวแล้วก็สังเกตตอนที่ ก้านไม้ขีดถึงหัวตะขอนะครับจะต้องไม่ชน หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ตะขอจะมาสุด ก็จะทำการ เป็นแนวเดียวกันนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าต้องห่าง นะครับ ส่องดูข้างล่างใต้ท้องของก้านไม้ขีด ก็จะเห็น นะครับว่าห่าง ซึ่งเราก็สามารถกดดูได้นะครับ ก็จะเป็นเด้งๆยังไงก็ต้องห่างนะครับถ้ากดแล้ว มีเด้งๆลักษณะนี้ เมื่อได้แล้วก็ล็อกเลยนะครับล็อกน็อต จับก้านโยก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้2ตัวนี้ ล็อกให้แน่นเลย แล้วก็หมุนเช็คดูสัก 2-3 รอบเพื่อความชัวร์นะครับได้ตามที่ตั้งไว้ ไหมนะครับก็อย่าลืมนะครับเช็คด้วยทุกครั้งจะได้ไม่พลาดนะครับ